เสร็จละกำลังขึ้นกำลังขึ้น เบิ่งแน่ครับพี่น้อง ปุ้ย ตัวยตัวย ถ้าต้นใหญ่กว่านี้แห้งสิคักครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ผู้ใดเฮ็ดกับอ้ายผมจังซี่นี่ เว้ย เบิ่งโลดครับพี่น้อง ป๊าด ต้นนี้บ่ต่ำกว่าห้าหกโลครับพี่น้อง ขึ้นอืดแล้วนี่เป็นสิบโลเลย แสดงว่ามีคนสัตว์แล้ว หลุด สมพอหลุดอยู่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ เกือบหกเจ็ดโลพุ่นน่ะตัวนี้ ขึ้นอืด เต็มเลยโอ้ยเสียดายเสียดาย สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งปลาโดครับพี่น้องอยู่ทางเขื่อนห้วยพุงช่วงนี้ก็ฝนนำลงกับน้ำขึ้นขึ้นหลายจังหน่อยครับพี่น้องขึ้นท่วมขึ้นถึงพี่แล้วพี่ถึงแง่งพี่แล้ว ผมก็เลยพามาจอบเบิ่ง ว่าป่ามันเป็นจังไดช่วงนี้ปลาโดหลังจากที่บ่ได้มาโดนครับพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมา จอบเบิ่งอยู่แง่งเก่านี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าน้ำใส ขนาดฝนตกแห้งน้ำยังใสอยู่ครับพี่น้องมึงเนี่ย นี่ น้ำใสก็ ยิ่งอย่างแรงหน่อยเขาเอิ่นไม้ปราบเซียนครับพี่น้องถ้าน้ำใสๆมันกายาก คู่ปีป่ามันก็สิเข้ามาแย่งนี่ครับพี่น้องนี่ เข้ามา หาเห็ดทั้ง วางไข่ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นจอบอยู่พุ่น กอพุ่น ละ มื้อนี้ก็มาเที่ยงๆครับพี่น้องนี่ บรรยากาศ หน้าฝนมีน้ำไหล จักหน่อย น้ำไหลลงจากภูครับพี่น้องนี่ คลองน้ำไหล ป่าก็ยังเปิดๆอยู่มื้อนี้ สิบ่พอได้เห็นแน่บ่ โอ้ครับพี่น้อง ผมเห็นอันนี้เห็นเห็นต้นกระพุกครับพี่น้องโอ้งามแต่ว่า พี่ครับพี่น้อง ต้นสูงยาวอาดลาดอ่อนพอดีกินพร้อม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ บาดเมียนี่แม่นเด็ด ได้ซัดกันแท้เด้อนี่ ต้นกระพุกนี่บ่ได้กินหลายปีแล้ว แถวไฮ่แถวหน้าก็จักดับไปทางใดเบิดต้นใหญ่ๆนี่ เบิ่งเลยครับพี่น้องโอ้ต้นงามครับ ไปไปเดี๋ยวบัดมาอย่าลืมบอกผมเด้อครับพี่น้องตัดเอาน้ำเนี่ย <laughs> มาครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวมานั่งลุ้นนำกัน ว่าสิพ้อตัวบ่มื้อนี้ สิเป็นทรงใดกับหมายน้ำใส เขื่อนห้วยพุง <laughs> บักไล่เข้ามาครับพี่น้อง เสร็จละกำลังขึ้นกำลังขึ้น โอ้บ่โดนบ่ โอ้บ่โดนครับพี่น้อง โอ้ยลงตรงเป้าอยู่เด้ บ่ โอ้ สงสัยต้องเพิ่มยางครับพี่น้อง มันน่าจะตกแล้วเมื่อกี้นี่ลูก โอ้ผมละมั่นใจว่าถือไหมเมื่อกี้นี่ โอ้ มันระยะนี่ก็ ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับพี่น้อง เกือบเกือบสิบห้าเมตร โอ้ยางเส้นเดียว <laughs> บอผ่านบอผ่านเนี่ยพี่น้อง <laughs> ยิ่งไก่โพดว่าสิใส่สองเส้นแล้วล่ะเมื่อกี้นี่ก็ได้ โอ้ย โอ้ย ไปปักอีหยัง <laughs> คือจังหนักๆแท้มาเดี๋ยวลุ้นนำกันไหมครับพี่น้องพลาดแล้วละดอกแรกโอ้ย ตัวบ่หน่อยได้เมื่อกี้นี่ พลาดพลาดพลาดเสียดายเสียดาย นอนกับบ่หลับครับพี่น้องเป็นแบบนี้ <laughs> เอ้ย อ่ะ ซ้อมกันไหมครับพี่น้อง <laughs> เพื่อมีตัวใหม่เข้ามา ไป เอา ฝนนำลงมาแล้วครับพี่น้องบาทนี้โอ้ยเดี๋ยวถ้าฝนเศร้าจะเข้าครับพี่น้อง โอ้ ได้แก้มือบ่น้อบาทนี้ครับพี่น้อง ฝนเอียนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมานั่งซ้อมกันต่อ จักสิมีโอกาสแบบเมื่อกี้อีกบ่เด้อ ยางสองเส้นบาทนี้ ถ้ามีโอกาสอีกถ้าพลาดอีกก็ บ่เป็นน้ำยางแล้วเป็นน้ำข้นแล้วครับพี่น้อง มาเดี๋ยวลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไอช่อนครับพี่น้องไอช่อน ลองกันนะ โดนครับพี่น้อง โดน ไอช่อนก็เอา โอ้โอ้โอ้ โอ้ บาดมือเลยครับพี่น้อง โอ้ประมาทไอช่อน ประมาทไอช่อนครับพี่น้อง โอ้ผมว่าเป็นตัวบนยอตัวตัวบนใหญ่ โอ้ จวดมือเลย แสดงว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง ไอช่อน โอ้ โอ้พุ่นนะ ตาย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  เข่าหางโอ้เป็นโลครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ประมาทประมาทครับพี่น้องบ่ได้ถือบังไว้ดีๆปูจวดเทียเดียว มือเป็นรอยเลย เดี๋ยวผมมัดไว้นี่ก่อน เสียทาเสียทาไอช่อนเนี่ย ของไว้นี่ก่อนเดี๋ยวผมพาลงไปเอาครับพี่น้อง ผาดปลาดูหรือยังได้ช่อนก็ยังไข่อยู่เด้ ไปเดี๋ยวลงไปเอาดีกว่า ไปลงไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้นี่มันดึงไหมครับพี่น้องดึงเสือกหูดมือจวดลวน ผมเลยเลี้ยวเบิ่งสูงๆคือจังตัวน้อยๆนึง ว่ามันตัวบ่ใหญ่ไหม โอ้โมแมนครับพี่น้อง โอ้เลี้ยวเบิ่งสูงๆคือจังตัวน้อยๆนึง โอ้เป็นโลครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยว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  โอ้ แนวเสียบตัวนี้ โอ้เดี๋ยวพากันขบวนครับพี่น้องโอ้ยดีใจเลยวันนี้ เดี๋ยวพามาไกลๆโอ้ย ผมเราว่ามันตัวน้อยๆครับพี่น้องบ่แม่นเด้อสมพ่อมันดินแห้ง สมพ่อมันจวดแบบ จวดเสือกบาดมือจืดเลยโอ้เบิ่งแน่ครับพี่น้องห้อยห้อยเสือกบาดมือ โอ้อันตรายอันตรายบ่มีถุงมือนี่ จริงๆปกติผมก็สิจับกระบอกไว้ดอกแต่เมื่อกี้นี่ผมคิดว่า ตัวมันบ่ใหญ่ครับพี่น้องเห็นสูงๆตัวบ่ใหญ่ผมก็เลยเอามือนี่ดึง ดึงไอ้นี่เลย ดึงเสือกเลยพอดึงเสือกมันสวนกับจวดหลวดอู้ อันตรายอันตรายครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไอช่อนไซโลเลี้ยวบงอยู่สูงๆก็ยังตัวประมาณขีดสองขีดนี่ <laughs> ซัดเอาขึ้นมาแล้ว ไซโลประมาณโลนึงโลถ้วนๆครับพี่น้องตัวนี้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาพี่ <laughs> ไปเดี๋ยวจอบเบิ่งบักไล่ต่อครับพี่น้อง ว่าสิได้แก้มือบ่มื้อนี้ไป โอ้ฟ้าแจ้งจางปางบัดนี้เนี่ย มา เดี๋ยวมานั่งซ้อมมึงกันต่อครับพี่น้อง จากนี้ไปหาคำ ว่าสิพ่อเพิ่นอีกบ่บักไล่บาดนี้ สิมีโอกาสได้แก้ตัวบ่ โอ้แต่บ่ได้แก้ตัวนี่นอนบ่หลับแท้ครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ฝนนำมาอีกรอบแล้วครับพี่น้อง ฝนจังใดบ่นี่ฝนตกแดดออกโอ้ คือสิบ่คือดอกครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้นี่ฝนเอียนแล้วมันมิดเลยแม่ป่าบ่เห็นมาไกลเลย มิดซีเลยผมว่าสิไปเอาตัดเอากระปุกแล้วก็ <laughs> สิกลับเลยดอกครับพี่น้องเอาปลาไปอ้างไม้บ้านผมก่อนปลาคอใหญ่ หนึ่งใส่กระปุกเนาะเออแม่นแม่นแม่นคิดออกแล้วไปครับพี่น้อง เบิ่งแน่ครับพี่น้อง ปุ้ย ตุ้ยตุ้ย ถ้าต้นใหญ่กว่านี้แห้งสิคักครับพี่น้อง <laughs> กินได้บ่ล่ะฮึได้อยู่เด้เนาะ ยอดมันบ่เอาเด้เนาะ ตัดทิ่มโอ้โอ้ย อืม <laughs> ลมใหม่ต้นหนึ่งเบ้ยครับพี่น้องพี่ ถ้าได้ใหญ่กว่านี้นี่ ก็สิคักกว่า ไปครับพี่น้อง กลับเลย ได้ของแซ่บแล้วมื้อนี้ คุณ วันนี้ได้ช่อนมา
ปลาช่อนเหรอ
เออ
ฮะ
ปลาคอตัวนี้
อ้าวไม่ใช่ปลาโดเหรอ
อืมปลาคอ
จริงเหรอ
ปลาโดยิงบ่ถือกเออ
เอ้า
เจ้าของว่าจักโลเนี่ยมาสั่งให้พี่น้องมึงเนี่ยโม่ไว้ว่าถึงโลนี่บ่รู้ว่าสิถึงบ่
ลองจับก่อน
ฝนตก
ปล่อยดิ
จึก
ถึงสิ
โลหนึ่งเนาะ เอามาสร้างมึงเนี่ย
โลสอง
โลสองป้อมเอ
อืม้
ยโม่ไว้หลายเนี่ยโม่กับพี่น้องไว้ว่าโลกว่าๆนี่ลองเอามาสั่งมึงกันนะ เอามาลองมึงกันนะ ปั๊บ อย่าว่าบ่ถึงโลเดี๋ยวไว้โม่ไว้หลาย ถึงบ่ครับพี่น้องโอ้ โลห้าขีดแล้วครับพี่น้องเว้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
เฮ้ยเราเคยกินปลาช่อนตัวเท่านี้ยังอ่ะ
ยังหนึ่งใส่กระปุกให้กินได้เอาไอ้ต้นกระปุกมาพร้อมเด้นี่กระปุก เคยเห็นอยู่บ่ เคยกินบ่
อืม อืม
<laughs> ของแซ่บตัวนี้เดี๋ยวสิหั่นออกดีๆแล้วก็นึ่งใส่กันให้นึ่งใส่กับ คอใหญ่เฮ็ดให้กินได้เด้อ
อืม เหมือนหยวกกล้วยเลย
เออ คันนี่นั่นจับคักแน่หลาย
เอา
<laughs> คันนี่มันต้องล้างไปล้างมือพร้อมเด้อ
เอา
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นผมพาไป แก้มือใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> ยังคาใจอยู่ตัวนั้นยิ่งบ่ถึกนะเดี๋ยวมื้ออื่นชวนน่ะหัวไปไปครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ละ ไปเอาไปปอก ปอกหนึ่งใส่กันให้กินเลยเด้อ อู้ เอ้า หางปลาไปใส่เจ้าของ
<laughs> ค่อยเอาไว้กินตัว
<laughs> โอ้ปลายัง <laughs> บ่มีหางมีแต่ตอนบนบ่มีตอนล่าง กระปุกสุกดีบ่ จิ้มมึงกันนะ
นี่
อืมเคยกินบ่นี่เจ้าของนี่
อืม
ใส่ซิมมึงให้เบิ่งแหน่ ซิมมึงกันนะรสชาติเป็นจั่งใด ฮ้อนแล้วล่ะเป่าเนี่ย จวบ เป็นไงรสชาติ เป็นจั่งใดปากบ่ออกเลย แซ่บหรือบ่แซ่บ
อืมอร่อยอ่ะ
เป็นจั่งใด เป็นหวานหวาน เป็นหวานหวานจ่อยลอย
เหมือนเหมือนเหมือนฟักเลยอ่ะ
อืม
นิ่มๆกรอบๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกแต่ว่าอร่อยไหม
อืม แซ่บแม่นบ่
อืม
เว้ยของแซ่บของดีอีสานตัวนี้ ไปปะ หิวข้าวแล้วยกเลย ยกเลยได้แต่หัวหางเสีย <laughs>